โอ้ นี่มันต้องจังซี่ครับ
เนี่ยตั้งได้
โอ้หมาน อืม
ป๊า
อืม
ด บาทนี่นะ
ถ่ายดีๆ
อืม อืม ฮึ ถือตัวไง มื้อนี้เจอไม้ไหมครับผมแดดออก โอ้น้ำมาแล้วครับน้ำไม้ครับผมน้ำแดงเด้
ดูรถนะดูรถนะ
เอาหมานบ่หมาน
มัน
เบิ่งดูหมานครับหมานหมาน ไปตรงหน้าดับเพลิงนี่ มื้อนี้บ่ได้เรื่องครับมื้อนี้
น้ำมัน
เอา โทรศัพท์กลับหัวกลับหางกันนะ
โอ้จังได๋ออกได้เนี่ย
นี่ละมองนี่ละมานนะ ปลาลายแท้นะมองนี่ เฮงหมองไทยสะพาน ทั่วนี่เขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดไว้หยังเหรอ อันนี้ไหม
เอ๊ะ
โชว์แสงสีเสียงติ
กำลำไยให้ยายกินดิ
เอาไหม
แม่มันให้ปลาหมดเลยบ่ ให้ลูกแดงยกไปพอดีมันยกโลกไปให้จนสุดแล้วเนี่ย น้ำแห้งแล้วว่าข้างสุดโคตรกด
แล้วตอนเที่ยงจะมาหวานแหหรือเต็ง
รู้ว่าแล้วเหม็นเลย
ซื้อเล็ดเดี๋ยวโทรซื้อเล็ดเขา
เอาเขาทำอะไรนะ
ไหน ไม่รู้อ่ะ โอ้ นี่มันต้องจังซี่ครับ
เนี่ยตั้งได้ถึงเป็นเชื่อเลยเนาะ ถ่ายรูปยายเงาได้เว้ยชอบนำ
<laughs> ฮ้อนก็สู้ฝนก็สู้ครับคันถือดีจังจ้ะ นี่เด้โอ้ยหมาน
ฮ้อนหอบลำไยเลยนะ นะเป็นอย่างหอบลำอยู่นะให้มาทึกแด้ก็ได้ถ่ายรูปเนี่ย
วันนี้ได้ซื้ อปลายายไปกินอีกแล้ว
ก็ถ่ายรูปไทยหันออกคลิปออกไลน์เข้าไปเด้ ฮ้อนก็ตายเขาก็ยัง นำอยู่เนี่ย นี่เขาได้ถ่ายรูปเนี่ย อยากให้คนเห็นดิ
ให้ดังน้ำเขาเนี่ย
ให้ดังเขาแน่โอ้ยไปเปิดดูโทรศัพท์ห้ามเลยกูนั่งยกปากเขาย่ออยู่โอ้ยกูจะด่ามเด้วะ
<laughs>
โอ้ยกูกดเนี่ยลูกไข่เนี้ยวะลูกกูกดเนี้ยวะ ห้ามเลยวะ
ปึ๊บ สองครับบาทนี้ครับ มักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ในเด้อพี่น้อง พอให้ได้ ค่าปลาทูป่นนะครับ ว่าไปนั่งอยู่หุ่นตั้งว่าโดนบ่ได้เลย ฝนตกมาแล้วเงียบกิ๊บ
เนี่ยคิดที่ข้าง
มาไม้ไม้นี่ พอได้ครับปาเตีย
กูดักหมอนั้นบ้านแห่พอเห็นบอกว่าคือจัง
โอเคเลย โอ้ คุณน่ะเพิ่นวานเหีย ป่าตกน้ำ
มันไม่ให้เขาลงขาย
คุณน่ะคุณน่ะ
ว่าบ้านแห่
วานเหียแล้วคุณน่ะหัวเต็มเหียเลยป่า
เต็มแห่พวก
โอ้
น้ำ
เอา พี่น้องเอา โยเฮากับมาเหมือนกันนะครับ
เรียนซื้อหวยไปเท่าไหร่ แล้วมันมีเศษ ซื้อM100กิน
โอ้ น้ำมาแดงๆเทียบ
บาทนี่นะ
ไอ้ดีๆ ไหนบ่ได้ดีจากแค่ที่บ่ จังเลยนะหวานแห เก็บไว้ไหม
โอ้เต็มเฮียเลยมุนก็ได้
โอ้ยก็ไปยกข้างล่างคอจนโป่งหมด ห่ามเลยบอกชวนยายมาสักที
ก็ถามอยู่ว่าทำไมยายไม่มาตรงนี้โอ้ไปตรงนู้นกันเด้อ ไปถ่ายเข้าตรงเด้อ
ไปถ่ายแหมั่งไป
มึง
ถ่ายแหมั่งถ่ายโยนมั่ง
คุณน่ะ โอ้เต็มเฮียยาเลย ฮึ ถือตัวไง ยุบคนนึง ถือว่าโอ้ นี่ครับแน่นอนแน่นอน
แซ่บดีนี่
เน้นที่เป็นตามันนะ
นะกระบอกมันยังมันยังหลาย โอ้ฮ้อนกระซื้อตายแล้วมึงนี่ เดี๋ยวซื้อเล็กกันเลย โดนซื้อเล็กกันเลย โอ้มันได้ตั้งหลายแต่ผมไม่ฮ้อนเลย
เมียนอยู่ ได้หลายครับ อ๋อเห็นไหม
การน้ำคุณเดี๋ยวไปกินน้ำ เป็นแผ่นแผ่น
มาเด้อมาหาปูหาปลาน้ำกัน เสียนโยเสียนแฮครับผม เพิ่นปล่อยน้ำมาใหม่ๆเนี่ยปลาถือดีขนาดนี้หุ่นนะยายเบิ่งเพิ่นได้นะ มาหมายนี่ถือดีแท้ครับ
พวกตัวบักไงเลยพวกบางเขานะ
อืม
ปลาอะไร
โอ้ปลานิ่นนั่นแหละเนาะ
โอ้ ปลาหาอะไรตัวใหญ่แท้มาถูกยอบ้าง
อืม สุบาทสุบาท ได้จับก็สั่งเลยครับ มืออื่นมาอีก
มาอีก มาก็ยังยกได้อยู่
แม่นอยู่
แถวนี้ดีกว่า บันไดเนี่ยยกไปเถอะนะ น้ำอะไรอ่ะ มันไหลพอดีเดี๋ยวน้ำกว้างมาแล้ว
ผมยกย่อบ่เป็นยายยกเป็นนะโว้ สื่อมันยกเลย ไปสื่อมาลองหัดยกเบิ่งดิ
ซื้อบักแดดมาอีกสองปากก็กว่าอยู่รถนะ
จักบาท
ปากละ500
เนาะ
10 ซอกเดี๋ยวซอกละ50
ครับ แล้วคันมันเนี่ย
ค่ะ ฮะ
คันมันเนี่ยเฮาไปเฮ็ดจังซี่
คันมันซื้อมันนะ
หรือว่ามันแถมมาพร้อม
คันมันก็ซื้อมันแต่อันนี้คันดุ้งนี่เอาของเขาหาเอง
อืม
แต่ค่ามันท่านซื้อมันนะ250
เอาพี่น้องมึงเอาหือ เห็นแล้วตัวหนึง นี่นี่นี่ น้ำหมุนติ้วๆเนาะ โอ้เฮียกับพ่อเฮีย โอ้ยเพิ่นได้หลายครับเฮียก็ได้เนาะ ไว้เตา เหี่ยวเตาให้ไปปล่อยหั่น
จะเอาไปทำไม
พุ่นน่ะเฮีย ถุงบักแง่ในกระสังกันมัน
ปล่อยตรงบันไดนะ
เอาต่อครับผม มันมานเด้อมันมานมันมาน เอา โอ้ถือดีปานนี้กระสังพ่อใส่บ่น้อยยายนะ นี่ครับ ได้การครับ นี่สวยงามสวยงาม
ปล่อยเขาอธิษฐานก็ปล่อยเขา
โอ้บรรยากาศครับผมนี่แหละ
เออ
ถึงศูนย์วัฒนธรรมนี่ครับถนนคนเดินนี่ครับ มีหมองยกหมองว่างสะดุ้ง
วางลงวางลง
เขาหาอยู่หากินน้ำนี่แหละครับนี่น้ำมูนี่แหละคลองบ้านเฮาเลยครับนี่ คลองเพราะว่าคลองเขาลอกไม้สะอาดครับผม ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรมันเป็นหินเป็นหินเป็นทรายครับแถวนี้ครับ ลอยกระทงเขาก็ลอยมานี่มองนี่แหละ
ฮะละ
เหมือนลงไปข้างล่างคนนะทั้งสามแยกน้ำ
ไปเด้อ
พูนทั้งคนนะ ทั้งคนก็ถือดีกันเลยแต่ว่าน้ำมันแห้งครับ อันปีนั้นโอ้อันนั้นมันก็ว่านเหี่ยแต่ใต้สะพานหัวจะเห็น อยู่ข้างล่างพูนก็มีอีก อ๋อ รับชมกันต่อ โอ้สู่บาทอีหลีพี่น้องเอ้ยหุ่นไหม โอ้เอายายใส่ เอานอนปลา นุ่นไป ยังว่าได้เลยครับอยู่นี่นะ ยกขึ้นมาได้คือได้ทุกรอบที่ มันครับ แดดร้อนก็สู้ ฝนตกก็สู้ โอ้น้ำแห้งเลยมันตึง
น้ำแห้งจัง มาจังเลยพวก
ไหลบึมๆเลย
ปุ่มปุ่มเลย ท่อมันน้อยดิ ไหลแห้ง เดี๋ยววานเอาวานเอาเขาแม่เดี๋ยววานเข้าบันทึกแล้ววานดูดู โอ้หนาวแม่มละ
เอาเบิ่งครับพี่น้อง
บันทึกยังโลวานเขาเท่าวะ
นี่นะ เสียบหัวอยู่คนตัวหนึ่ง ว่าได้ครับได้สุกบาทอีหลีครับ คุณไหมบาทละ2ละ3ฟุกๆเนี่ยก็ได้ตัวใหญ่คุณนะโอ้ยตัวปลา
4 3 7 24 ลด20 บาทวันที่
โอเคครับผ่าน
8 37ลงเรียบร้อย ยกยอยกยอถูกปลาดิจ้าง
มาแล้วครับ
ยกยอยกยอ
เอาเอาเอา เอา โอ้โห โอ้โห เต็มคาราเบล ปลาก็ได้หลาย ที่ถือหวยผมได้มือนะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยอันซ้อนครับผมนำเบิ่ง
แม่น หอยก็จะถูก ปลาก็ถูก
เราแห่เมื่อวานไหม
อ๋อดับไปเด้อดับไปเด้อ
โอ้ <coughs> มาแล้วมือนี้มาแล้ว
มองบัดควายเลยเนี่ย จะให้ให้เห็นยายเลยนี่ เพี้ยนเบิดเลยพวก ที่ตมดิ
นี่แหละสวย มาในบ่อรอบนี้ครับ ถือสักบาทได้พี่น้องเลย เห็นไหม
ไวดิ ไวดูดู
บาทละโต โอ้มาว่านแหแล้วนะเพิ่นนะคุณนะ
เน่าดีนะ
คุณนะครับ
เออ
เขาเจ้าเพิ่นมาว่านแห
อันไหนที่จังละ
ซื้อยายกินแซ่บกว่า โอ้แหบ่มีเผาซั่น ป่านิลมันพันอยู่เด้อบ่ยายบ่ ยิงแหอ่อนๆนี่ พัน โอ้ยทางล่างมันก็มีแหพูนน่ะ
แม่ดูยกยอก็
แหครับแห
ยกยอ
บ่พุ่นน่ะพูนน่ะ แหตัวน่ะ
ยกยอก่อนนะนะ
คุณแม่ยืนอยู่ตะฟังนั่นน่ะ
เออให้ผู้ใดยกยอว่ะ
บ่ไอ้ เอออันนั้นก็โอ้แม่นย่อยก็ตัวน่ะ
ยอยอยอ
พุ่นน่ะ ยกย่อครับแล้วก็ต่อลงไปอีกอันนั้นแหข้างล่างพุ่นน่ะ โอ้สิได้กลับไปเอาแหเมื่อวานที่วางว่า เดี๋ยว จะพักกัน แต่เมื่อวานนั่นน่ะ ก็เดี๋ยว ผมจะกลับไปเอาแหมา วานน้ำหมูอ้ายเพิ่นก่อน ซ้ำน้ำมันยังบ่ไหลนี่วานได้อยู่ โอ้ยายก็ตึกดีจังเนาะ อืม
โอ้ยหยอกก็ได้
โอ้อัน น้องเมีย พี่ อิหยังก็ล่ะอยู่ปะนี่ไหมอยู่ป่าม่วงนี่ไหมนี่ไหม เสือเขียวนะ นี่ครับ
มาแล้วครับมาแล้วนะ
โอ้ อืม อืม โอ้ ถูกไงเลยพี่น้องเลย เอาได้การครับ ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผม